ตามคำเรียกร้องจากคลิปก่อนหน้านะเพื่อนๆ สำหรับน้ำจิ้มเกี๊ยวนะเพื่อนๆ เอากระทะมายังไม่ต้องเปิดไฟนะเพื่อนๆ ใส่น้ำเปล่าลงไปนะเพื่อนๆ 5 ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชู 3 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 3 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำหวาน 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะเพื่อนๆ ให้น้ำตาล และก็ส่วนผสมอื่นๆ ให้เขาละลายก่อนนะเพื่อนๆ ก่อนที่จะจุดไฟนะเพื่อนๆ เมื่อทุกอย่างละลายดีแล้วเราก็จุดไฟได้เลยนะเพื่อนๆ จุดไฟแล้วก็เคี่ยวรอให้เขาเดือดสักพักนะเพื่อนๆ พอเขาเดือดไปสักพักนะเพื่อนๆ เราก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะเพื่อนๆ 1 ช้อนโต๊ะ สูตรนี้รับรองอร่อยเด็ดแน่นอนนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆทำตามขั้นตอนที่เราได้บอกไว้นะเพื่อนๆ เคี่ยวไปสักพักนะเพื่อนๆ ให้เขามีความหนืดนิดนึงนะเพื่อนๆ ก็ไม่ถึงกับหนืดมากนะเพื่อนๆ จากนั้นก็ปิดไฟได้เลยนะเพื่อนๆ แล้วก็รอให้เขาเย็นตัวนะเพื่อนๆ ความหนืดก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ไม่ได้หนืดมากนะเพื่อนๆ พอน้องเขาเย็นตัวแล้วเราก็เอาเทใส่ในภาชนะได้เลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนสุดท้ายกันนะเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้นี่บอกได้เลยนะว่าเป็นสูตรเด็ดเลยนะเพื่อนๆ ถ้าไม่มีขั้นตอนนี้นี่ก็คือไม่อร่อยเลยนะเพื่อนๆ สิ่งที่เราจะมาใส่ต่อจากนี้ก็คือพริกขี้หนูหั่นซอยนะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีผักชีหั่นด้วยนะเพื่อนๆ เอาใส่ลงไปเลยนะเพื่อนๆ ตัวพริกขี้หนูเนี่ยจะทำให้รสชาติน้ำจิ้มของเรานี่มีความเผ็ดนิดๆนะเพื่อนๆ แล้วก็ตัวผักชีนี่ก็จะเพิ่มความหอมให้กับเกี๊ยวของเรานะเพื่อนๆ ก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะเพื่อนๆ ส่วนใครจะใส่กระเทียมเจียวก็ได้นะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบนะเพื่อนๆ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ น้ำจิ้มเกี๊ยวของเรานะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจทำง่ายอร่อยด้วยด้วยนะเพื่อนๆ